สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าสหภาพแรงงานหลายแห่งของฝรั่งเศสที่นำโดย ซี จี ที ร่วมกันหยุดงานประท้วงทั่วประเทศ เพื่อเรียกร้องรัฐบาลของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสปรับขึ้นค่าแรงให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ แม้ตกลงกับทางด้านโททานเอเนจียักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของฝรั่งของฝรั่งเศสซึ่งหยุดงานประท้วงตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นชอบร่วมกับสหภาพแรงงานแห่งอื่นในการปรับขึ้นเงินเดือนและโบนัสในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รัฐบาลบังคับใช้คำสั่งตามกฎหมายให้คนงานของโททานยุติการหยุดงานเพื่อคลี่คลายวิกฤตพลังงานในฝรั่งเศสแต่ ซี จี ที ยืนกรานว่าข้อเรียกร้องต้องอยู่ที่ระดับเดียวกันนั่นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านบริษัทยูโรสตาร์ซึ่งให้บริการรถไฟความเร็วสูงข้ามประเทศในยุโรประงับการให้บริการบางรอบระหว่างกรุงลอนดอนกับกรุงปารีสในเวลาเดียวกันสหภาพแรงงานเจ้าหน้าที่รัฐเรียกร้องสมาชิกร่วมกันหยุดงานประท้วงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนการสอนของโรงเรียนและการให้บริการของหน่วยงานรัฐหลายแห่งในฝรั่งเศส สถานการณ์หยุดงานประท้วงครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการสร้างแรงกดดันครั้งใหญ่ที่สุดให้แก่เอ็มมานูเอลมาครงนับตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งผู้นำฝรั่งเศสเป็นสมัยที่สองติดต่อกันเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาและเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับรัฐบาลรวมถึงฝ่ายนิติบัญญัติขณะที่นายกรัฐมนตรีอลิซาเบธบอนก็บอกว่ารัฐบาลนั้นมีแผนผ่านงบประมาณสำหรับปีการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้ต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยต้องบอกว่า มีสหภาพแรงงานต่างๆนั้นต่างหยุดงานกันนะครับในการที่จะออกมาประท้วงโดยการนัดหยุดงานประท้วงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้คนงานในโรงกลั่นน้ำมันและก็คลังน้ำมันหลายแห่งที่ดำเนินการโดยยักษ์ใหญ่อย่างโททานเอเนจีรวมถึงทางด้านเอสโซเอ็กซอนโมบิลได้มีการหยุดงานกันไปความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยครับส่งผลให้การจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือและภาคกลางของฝรั่งเศสนั้นรวมถึงในกรุงปารีสก็เรียกว่ากลายเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งประชาชนคนฝรั่งเศสนั้นต้องเข้าแถวรอเติมน้ำมันเนี่ยครับนานนับชั่วโมงบางแห่งนั้นเนี่ยปั๊มน้ำมันจำเป็นที่ต้องปิดการให้บริการเนื่องจากว่าเวลานี้โรงกลั่นนั้นไม่สามารถที่จะจัดส่งน้ำมันมายังปั๊มน้ำมันได้เนื่องจากว่าพนักงานนั้นหยุดงานรวมถึงการทำงานของโรงกลั่นนั้นหกแห่งต้องปิดทำการไปเป็นที่เรียบร้อย สหภาพแรงงานหวังว่าบรรดาคนงานจะถูกกระตุ้นจากภาครัฐที่ตัดสินใจบังคับใช้กฎหมายเนี่ยครับให้กลับไปทำงานที่คลังน้ำมันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหมายนะครับเพราะว่าพนักงานหลายส่วนนั้นเนี่ยต่างก็หยุดงานและตอนนี้เนี่ยมีสหภาพแรงงานอื่นๆนั้นก็ ร่วมกันในการที่จะกดดันรัฐบาลหยุดงานเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นสหภาพเรื่องของการขนส่งสหภาพเรื่องของการรถไฟเป็นต้นนะครับก็มาร่วมชุมนุมประท้วงด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสล่าสุดครับ